สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนมในช่อง Senam245 อีกแล้วนะคะเนาะ วันนี้เราก็จะเป็น Pick a Card นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า แอคชั่นถัดไปของเขาเนาะคืออะไร ก็จะมีไพ่ให้เลือก2กองนะ อันนี้คือกองที่1อ่ะ อันนี้คือกองที่2เนาะ ก็นึกถึงหน้าเขานะ แล้วก็ลองถามคำถามในใจนะว่า แอคชั่นถัดไปของเขา คืออะไรนะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อแนมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยเนาะ ทาง Facebook แล้วก็ IG นะคะ IG ก็จะมีคลิปลงให้ด้วยนะ หน้าไพ่อันนี้จะไม่ได้เอามาทำนายนะคะเนาะ จะเอามาแตะให้เลือกเฉยๆนะว่า แบบเป็นกองที่1หรือกองที่2อะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ นั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า แอคชั่นถัดไปของเขานั้นคืออะไรไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ใครที่เลือกกองที่1บ้างเอ่ย กองที่1คือไพ่ใบนี้เนาะ เราจะวางไว้ตรงนี้นะ แล้วเรามาดูกันว่า แอคชั่นถัดไปของเขานั้นคืออะไร คนกองที่1 โอเค เรามาดูกัน ก็วางไว้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ โอเค โอเคนะคะ คนกองที่1 แอคชั่นแรกที่เขาอยากจะทำก็คือเหมือนตอนนี้อยากกลับมาพูดมาเคลียร์อะไรกับคนสักอย่าง หรืออยากมาง้อเนาะ ไม่แน่ใจว่ามีปัญหากันไหมอะไรกันไหม หรืองอนๆกันหรือเปล่า หรืออาจจะแบบมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้าใจกันอะไรประมาณเนี้ย ก็เหมือนอยากกลับมาพูด กลับมาคุยให้เข้าใจกันอีกครั้งเนาะ ตอนนี้ก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบประมาณว่ากำลังดูอยู่ว่าจะเข้ามายังไงดี จะคุยยังไงดี จะทำยังไงดี แล้วก็เหมือนเป็นอารมณ์หยั่งเชิงคุณด้วยนะว่า เอ๊ะ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกโอเคไหม อะไรไหม อะไรประมาณเนี้ย มีการคิดเนาะ ทบทวนอยู่นะ เออ เนาะ แล้วก็ดูคุณด้วยว่าคุณอารมณ์ไหนกับเขา ณ เวลานี้ ตอนเนี้ยจริงๆอะเขาเองอะก็ค่อนข้างที่จะเสียใจนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ ตอนนี้เหมือนแบบ คือเขาอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะพูดให้คุณรับรู้อะ อยากจะบอกคุณจริงๆอะ อาจจะแบบอยากมาหามาเจอด้วยนะ เนาะ เออ มันมีอะไรบางอย่างที่เนี่ยเขาเก็บไว้เขาไม่ได้บอก แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีๆนะ คือเหมือนตัวเขาเองอะอยากทำอะไรดีๆให้กับคุณแหละ หรืออาจจะอยาก action อะไรสักอย่างโดยที่แบบ อะ ไม่ได้บอกให้คุณรับรู้ แต่ก็จะแสดงออกให้คุณเห็นเลยว่า เออ เขาอะจะทำตัวดีขึ้นนะ ทำตัวน่ารักขึ้น อะไรขึ้นเนาะ อยากมาสนใจใส่ใจคุณมากกว่าเดิมอะ เออ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบ ไม่ค่อยได้สนใจคุณสักเท่าไรเนาะ หรือละเลยคุณไปบ้าง แต่เป็นอารมณ์แบบเดี๋ยวเนี้ย หรือต่อจากเนี้ยจะทำให้มันดีขึ้นแหละ ตัวเขาเองอะจริงๆอาจจะเป็นคนที่นิสัยแบบ เออ ไม่ค่อยสนใจใครอยู่แล้ว อะไรใครอยู่แล้ว อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก็เป็นอารมณ์แบบยังไงอะ อะ ก็ยอมอะกับคุณน่ะ ก็จะทำให้มันดีขึ้นแล้วกัน อะไรแล้วกัน เนาะ อยากเนี่ยมาเป็นคนใหม่ คนที่ดีๆ คนที่น่ารักอะไรประมาณเนี้ยเข้ามาหาคุณ แล้วก็มีการถือกุญแจด้วย ก็คืออยากเป็นคนที่แบบ เฮ้ย ได้เข้ามาสู่ใจคุณน่ะ เออ อยากแบบเป็นคนที่คุณแบบให้ใจอะไรประมาณเนี้ย อยากให้คุณมองเขาในแง่ดีอะไรในแง่ดีเนาะ ตัวเขาเองอะก็เหมือนอยากจะแบบว่าให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขามันดีขึ้นแหละ เนาะ ณ ตอนเนี้ย ก็คือรู้สึกต้องการคุณมาก ดึงดูดคุณมาก แล้วคุณก็ยังเป็นคนที่เขาแบบ เฮ้ย มันเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ยังอยากอยู่ด้วยกันน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็เลยอยากจะทำอะไรให้มันแบบดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แต่เหมือนการที่เขาอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้น เขาก็คาดหวังว่าคุณเองอะก็จะทำให้มันดีขึ้นเช่นกันน่ะ คือเหมือนจะไม่ยอมทำอยู่ฝ่ายเดียวนึกออกไหม ตัวเขาเองอาจจะอยากทุ่มเทอยากทำนู่นนี่นั่นทำนี่ แต่ก็อยากให้คุณเป็นฝ่ายทำเหมือนกันน่ะ เออ เหมือนแบบเราช่วยกันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นได้ไหม ไม่ใช่แค่แบบเขาทำคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย เออ เนาะ อะ แล้วยังไงอีก action ของเขาหลังจากนี้ เนี่ยจะมาเติมเต็มความรู้สึกที่ดีๆให้กันและกันเห็นเปล่า เติมเต็มให้คุณด้วยอะไรด้วยเนาะคนคนนี้ เออ แล้วยังไง เนี่ย คุณจะรู้สึกแบบเฮ้ยมีความสุขมากแหละหลังจากเนี้ย ทั้งเติมเต็มทั้ง abundance เห็นเปล่า แสดงว่าจะมาทำอะไรดีๆให้กับคุณนะเนี่ย หรือว่าแบบ เออ มาทำให้คุณรู้สึกใจฟูอะ ในความสัมพันธ์นี้ นี่แล้วก็มีอะไรเขาก็จะบอกคุณทั้งหมดเลยนะ ความจริงทั้งหมดเลย จะไม่โกหก ไม่ปกปิด ไม่หมกเม็ด แล้วคราวเนี้ยก็จะบอกหมดแหละ แบบ ถ้าคุณถามอะไรเขา เขาก็จะพูดตามความจริงนะคนคนนี้ เนี่ยเพราะว่ายังอยากให้คุณอยู่กับเขาเนาะ อยากจะปกป้องความสัมพันธ์นี้เอาไว้ กลัวเหมือนกันนะว่าจะต้องสูญเสียคุณไป กลัวเหมือนกันว่า ถ้าหากว่าไม่ทำแบบเนี้ย สักวันน่ะคุณอาจจะทิ้งเขาหรือความสัมพันธ์มันอาจจะแบบ ไม่อยู่อะ ไม่อยู่แบบเนี้ย เขาอาจจะต้องสูญเสียมันไปสักวันเนาะ เนี่ยเขาจะมาโฟกัสแค่ที่คุณนะ ช่วงเนี้ยอย่างที่บอกคุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่มากแหละ เพราะว่าเขาจะโฟกัส แค่ที่คุณอะไรแค่ที่คุณนะ นี่ มาเอาใจด้วยนะ เอาใจดูแลอะเธอจะเอาอะไรอะ เธอจะกินอะไร เธอจะทำอะไรเนาะ เอาใจดูแล โอ้โฮดีจัง ไพ่กองเนี้ยมีแต่แบบเติมเต็ม fulfillment นี่คุณน่าจะแบบ สุขจนล้นน่ะ สุขแบบจุกๆอะ เนี่ยจะเข้ามา action มาทำอะไรให้คุณเห็นแหละ อย่างแบบบ้าคลั่งด้วยนะ ไม่ใช่แบบ action แบบทีละเล็กทีละน้อยค่อยเป็นค่อยไปไม่นะ action อย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียว เห็นไหม ดูพายุไหม เห็นเปล่า ดูแบบเนาะ คลื่นของมันอะ คลื่นของน้ำเห็นเปล่า action อย่างบ้าคลั่งเลยนะ เนี่ยแล้วก็จะมายืดหยุ่น คือเหมือนแบบจะทำให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่า มันมีความยืดหยุ่น มันไม่แบบเคร่งเครียดจนเกินไป ไม่ได้เป็นการที่แบบเฮ้ย ต้องแบบบังคับ ขู่เข็ญกันอะไรประมาณเนี้ย เหมือนทำให้คุณรู้สึกสบายใจอะ สบายใจยืดหยุ่นในความสัมพันธ์เนี้ย แบบเป็นอะไรที่แบบชิลๆกันไปนะ อะไรกันไปนะ เพราะก็กลัวเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย คุณจะแบบไม่เอา คุณจะแบบไม่โอเค อะไรประมาณเนี้ยกับเขาอะ เรามาดูข้อความกันนะ ที่เขาอยากบอกกับคุณเนาะ นี่เป็นไพ่ข้อความที่แนนทำเองนะ สนใจก็ติดต่อใน IG ได้เลย เขาอยากบอกว่าไม่ใช่แบบที่คุณคิดเนี่ย เขาอาจจะบอกคุณเข้าใจผิด ไม่รู้เข้าใจอะไรเขาผิด ไม่ใช่แบบนั้นนะ คิดถึงเรื่อง 18 บวกกับคุณตายละ ตายละ คงอยากจะใกล้ชิดนะคนคนนี้เนาะ คิดถึงเรื่อง 18 บวก เสพติดคุณเข้าแล้วเนี่ย ไม่อยากไปไหนจากคุณหรอก เสพติดคุณแล้วแหละ อะไรคุณแล้วแหละ ว้าว รักมาก หลงมาก โอ้ ตอนนี้หลงคุณจริงๆนะ อย่างที่บอก จะมาดูแลเอาใจใส่ จะมาแบบเอาใจ โอ๊ย ทำดีทุกอย่างสารพัดเลย แค่ประชดเนี่ย อะไรก็ตามไม่รู้อะ ที่พูดจาไม่ดีกับคุณหรือทำอะไรไม่ดีนะ ก็คือแค่ประชด ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆหรอกเธอ ประชด รักเริ่มน้อยลงเนี่ย เขารู้สึกว่า ที่เขาประชดคือเขารู้สึกว่าคุณรักเขาน้อยลงหรือเปล่า ก็เลยประชดประชัน อยากรู้ซิว่าคุณจะทำไงเนาะ จะทำเพื่อคุณเนี่ยอะไรก็ตามนะที่คุณเคยร้องขอก็ได้อยากให้เขาทำหรืออะไรก็ตาม จะทำเพื่อคุณนะหลังจากนี้ ขอบคุณนะที่อดทน ก็คงรู้แหละว่าคุณอดทนกับเขาเยอะอะไรมาเยอะเนาะเขาก็คงไม่น่ารักมาเยอะกับคุณเขาก็แบบขอบคุณนะที่ยังอยู่และอดทนกับเขาอะ หึงหวงตอนนี้มีอารมณ์หึงหวงคุณด้วยนะเนาะคุณอาจจะดูสวยขึ้นหรืออาจจะรู้หรือเปล่าว่าแบบคุณมีใครเข้ามาหรือเปล่าในช่วงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ นี่มีอารมณ์หึงหวงคุณด้วย ขอเวลาคิดหน่อยแต่ตอนเนี้ยอาจจะยังไม่รีบ action เข้ามาเพราะว่าขอเวลาคิดว่าจะใช้วิธีไหนดีในการเข้ามาหาเนาะ จะใช้แบบ กลยุทธ์อันไหนดีในการที่แบบจะได้แบบว่ามีคุณกลับมาอยู่กับเขาอะ แล้วเรามาดูสิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้บ้าง สัก10ใบนะคะ ถามว่าไพ่อยากแนะนำ อยากบอกอะไรคุณบ้างเนาะในความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากบอกเอ้ยคุณและเขาอะมันก็ยังเป็นคู่กรรมมันอาจจะมีแบบอะไรที่ทำร่วมกันมาเนาะกรรมดีกรรมไม่ดีก็แล้วแต่ มันก็อาจจะมีช่วงที่ต้องอะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องชดใช้กันไปหรืออะไรกันไปเนาะแต่คุณและเขาเนี่ยยังไงยังไงก็ ไปไหนจากกันไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม เขาจะไม่ยอมคุณมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนาะรวมกับบางทีอาจจะแบบทำอะไรเพื่อคุณมากขึ้นหรือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนได้รับของขวัญน่ะ เนาะ ความห่างเนี่ยอาจจะสอนทำให้คนสองคนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆก็ต้องการกันและกันนะอะไรกันและกันนะมันทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอะไรดีขึ้นเนาะไม่รู้ช่วงนี้มีช่วงห่างกันไปไหมหรือว่าถ้าเพิ่งห่างกันแล้วกลับมาดีกันแล้วก็เหมือนแบบช่วงที่ห่างกันไปก่อนหน้าเนี้ยมันก็ได้สอนให้เขารู้เนาะ ว่าแบบเฮ้ย จริงๆแล้วคุณสำคัญกับเขาขนาดไหน มันจะกลับมาแบบรักกันใกล้ชิดกันเหมือนเดิมอะไรกันเหมือนเดิมแหละถ้าเคยมีประเด็นเรื่องมือที่3หรือมีแบบเรื่องอะไรแบบเนี้ยมา ก่อนหน้าเนาะเนี่ยเนาะที่เกิดหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะดีขึ้นนะคือมันจะหายไปเรื่องมือที่3แต่ถ้าใครไม่มีเขาก็บอกไม่ต้องระแวงเรื่องมือที่3เลย เนาะไม่มีหรอกอะไรแบบเนี้ยความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดแหละอะไรแหละ รวมถึงมันจะมีเรื่อง18บวกเรื่องนู่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อะไรด้วยนะ เนาะก่อนหน้าเนี้ยเหมือนมันอาจจะมีเรื่องโกหกกันอะไรกันก็แล้วแต่แต่ว่าหลังจากนี้มันจะมีความแบบเชื่อใจกันมากขึ้น อะไรกันมากขึ้นนะคะเนาะ อ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครที่เลือกกองที่2บ้างเอ่ย ไพ่ใบนี้เนาะอ่ะ เราจะวางเอาไว้ตรงนี้นะ แล้วเรามาดูกันสิว่า action ถัดไปของเขา คืออะไรบ้างคนกองที่2 action ถัดไปของเขา คืออะไรบ้าง โอเค8ใบก่อนนะคะเนาะ นี้เราจะใช้ไพ่ทำขวัญนะทุกคน โอ้เป็นไพ่ Oracle นะคะแนมจะถนัดไพ่ Oracle ซะส่วนมากนะ ถ้าเป็นไพ่ยิปซีแนมก็จะอ่านเหมือนแนว Oracle นะนึกออกปะ <laughs> ผสมกันนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะว่า action ถัดไปของเขาคืออะไร โอ้เหมือนอยากกลับมาแบบตกลงหรือว่าตกลงปรงใจอะไรกับคุณสักอย่างอยากมาเคลียร์หรือเปล่าในกรณีบางคนที่ยังไม่มีสถานะก็เป็นอารมณ์อยากเคลียร์อยากเคลียร์ใจเนาะอยากแบบมาตกลงอยากมาอะไรกับคุณสักอย่างแต่สำหรับคนที่มีสถานะแล้วหรืออะไรแล้วหรือไม่ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่มีอารมณ์แบบหรือว่ามีประเด็นกันเนี่ยอยากมาแบบง้อ อยากง้อนะ อยากมาง้ออยากมาดูแลอยากมาแบบเอาใจใส่อะไรประมาณเนี้ยมีการอยากจะเข้าหาคุณด้วยนะเนี่ย action ถัดไปก็คืออยากเข้าหา แบบเนียนๆน่ะแบบไม่ได้แบบมาโจ่งแจ้งว่าฉันอยากจะมาคุยกับเธออยากมาอยู่กับเธออะไรประมาณเนี้ยแต่ทำให้คุณแบบงงๆอะมาหาแบบเนียนๆน่ะ มีการอยากจะต่อสู้อยากจะไฟท์ในความสัมพันธ์นี้นะเพราะว่าก็ยังอยากไปต่อกับคุณอยู่อะไรกับคุณอยู่ยังมีความต้องการในตัวของคุณอยู่นะคนคนนี้จริงๆแล้วอะ ช่วงนี้ energy เขาเนี่ยเหมือนเป็นอารมณ์แบบว่าอยากที่จะเข้าหาคุณมากๆอะไรมากๆแต่ว่า ไม่บอกคุณให้คุณรับรู้เนาะมีการอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยากให้เราแบบ ไปต่อด้วยกันยาวๆนานๆถึงแม้คุณและเขาอะน่าจะมีความแตกต่างกันอะไรบางอย่างเนาะ อาจจะเป็นแบบอายุ นิสัยหรืออาจจะเป็นแบบเชื้อชาติศาสนาสังคมอะไรได้หมดแต่เหมือนมันมีความแตกต่างกันแต่ว่า เหมือนเขาก็อยากไปต่อกับคุณน่ะ ไม่อยากให้เราสองคนจบกันแค่นี้เนาะ อยากจะมาดูแลอยากมาเอาใจใส่คุณด้วยนะมาแบบว่ากระทันหันโดยที่แบบคุณไม่ได้ทันตั้งตัวเลยมาดูแลแล้วแบบทำให้คุณรักให้คุณหลงให้คุณไปไหนจากเขาไม่ได้เนี่ยมีการอยากง้ออะอยากมาดูแลถ้าในบางคนที่ไม่มีกรณีก็เหมือนแบบอยากมาแบบว่าทำอะไรดีๆให้กันอยากมาดูแล อยากมาให้ความรักเอาใจใส่เพื่อให้ความสัมพันธ์มันได้อยู่ด้วยกันยาวๆนานๆ แต่กับคนที่มีประเด็นก็อยากจะมาทำดีๆให้อยากมาง้อมาคืนดีอ่ะ มาเคลียร์พลังงาน energy ที่ไม่ดีต่อกันอะไรต่อกัน อยากมาสร้างโมเมนต์ความทรงจำที่ดีๆ ให้แก่กันและกันอะไรประมาณนี้ คือเหมือนตอนนี้เป็นอะไรแบบ เป็นอะไรที่แบบไม่กลัวแล้วก่อนหน้านี้อาจจะกลัวๆเนาะ หรืออาจจะไม่กล้าในการที่จะแบบ ทำอะไรสักอย่าง เพราะคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมาก แล้วก็เขาอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันจะไปต่อกันได้เหรอคุณและเขาเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ย มันไปต่อกันได้จริงใช่ไหมอะถ้ามันไปต่อ แต่ตอนเนี้ยเหมือนเป็นอารมณ์แบบช่างแม่งมาแล้ว นึกออกไหม <laughs> ไม่กลัวแล้ว ช่างแม่งมาแล้ว อยากไปต่อกับคุณน่ะ ต่อให้เหนื่อยหนักแค่ไหนเนี่ย ต้องแบกกันไปเนี่ยเป็นรถบรรทุก หรือมันเป็นงานใหญ่งานยากแล้วที่เขารู้แล้วว่า เฮ้ย ไปต่อกับคุณน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันต้องมีความพยายามก็จะไปอยู่ดี ไม่เป็นไร จะไปกับคุณอย่างนี้แหละ เหนื่อยหนักก็ไม่ยอมแพ้ที่บอก ไม่ยอมแพ้นะ ไปต่อแน่นอน อะไรไงอีก action ของเขา ต่อจากนี้คืออะไรอีกนะ ก็คือ Delight เนี่ยจะมาทำให้ความสัมพันธ์มันมีความสุข มันกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง จะไม่เป็นอะไรที่แบบอึมครึมละ อยากมีความสุขนะ นี่ อยากจะมาเคลียร์จริงๆด้วย เคลียร์ใจ เคลียร์อะไรสักอย่าง คุณและเขาอาจจะเข้าใจกันผิดอะไรบางเรื่อง หรือไม่เข้าใจแบบไม่ตรงกันอยู่เนาะ ก็อยากจะมาเคลียร์นะ รู้แหละว่ามันมีความแตกต่างเห็นปะ ตาคนละสีน้องหมา น้องหมามีความตาคนละสีเนาะ แต่ก็มองว่าเราน่าจะคุยจะเคลียร์กันได้นะ ถึงแม้เราจะมองไปคนละทางเนาะ ณ ตอนนี้นะ ว้าว มีการให้อภัยกันเกิดขึ้น โห ต้องมีประเด็นจริงๆล่ะ คนกองเนี้ย มีการให้อภัย มีการแบบขอโทษกัน อะไรกันเกิดขึ้นนะ อยากขอโทษคุณนะ อะไรสักอย่าง ขอโทษ ขอโอกาส เนี่ย เราก็อยากจะมาสร้างความสัมพันธ์ให้เป็นอะไรที่มีความสุขสงบสุขเนาะ อยู่ด้วยกัน น่ารักมุ้งมิ้งไหม ฟุ้งฟิ้งไหม เนาะ อยู่ด้วยกันน่ารักน่ารัก อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าอยากสงบศึกด้วยกันกับคุณ ไม่อยากทะเลาะกันแล้ว ไม่อยากมีปัญหากันแล้ว นี่ตอนนี้คิดถึงคุณมากๆ มากๆ น่าจะเป็นอารมณ์โหยหาคุณมาก อยากมีคุณอยู่ใกล้ๆอะไรประมาณนี้ ก็เลยเป็นอารมณ์เหมือนจะยอมแล้วนะ ยอมทุกอย่างละ เพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอะ ยอม ให้อภัยสักครั้งเถอะ เนาะ <chuckles> อยากที่จะดูแลปกป้องความสัมพันธ์นี้เนาะ ไม่อยากให้คุณหายไปไหนอะ อยากปกป้องคุณไว้ อะไรคุณไว้แบบ เฮ้ย อยู่ด้วยกันเถอะนะ อะไรด้วยกันเถอะนะ อย่าไปไหนนะ อะไรอย่างงี้ เนี่ย แล้วก็มีการเหมือนแบบ ต่อไปเนี้ยจะแบบว่าใจดีกับคุณมากขึ้น อะไรกับคุณมากขึ้น ยืดหยุ่นกับคุณมากขึ้นเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแบบชอบแง่งๆใส่คุณหรือเปล่า หรือมีการปิดกั้นคุณ หรือชอบใส่อารมณ์กับคุณ ต่อจากนี้จะทำอะไรที่มันแบบ จะดีขึ้นนะ เนาะ เนี่ย จะไม่แง่งๆละ ไม่แง่งๆใส่คุณ <chuckles> นี่แล้วก็จะหันกลับมาโฟกัสที่คุณนะ ใส่ใจที่คุณมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนาะ ก่อนหน้านี้ถ้าไม่สนใจคุณก็หรือสนใจ หรืออะไรก็แล้วแต่จะกลับมาใส่ใจมากขึ้นละกัน อะไรละกัน เนาะ จะกลับมาดูแลคุณให้มันดีขึ้นกว่าเดิม แล้วมาดูไพ่ข้อความที่เขาอยากบอกคุณสิ เนาะ อันนี้เป็นไพ่ที่แนมทำเองนะ ถ้าอยากได้ก็ IG เลย ลิงก์ IG ด้านล่าง เขาอยากบอกอะไรกับคุณเนี่ย ยังรักอยู่เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคงไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้วมั้ง ไม่จริงนะ คนนี้ยังรักคุณอยู่นะ จิตใจมั่นคงแค่คุณนะ เขาอยากจะบอกว่า ถึงแม้จะห่างจะมีปัญหากันหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็มั่นคงแค่คุณ โฟกัสแค่คุณ มีแค่คุณคนเดียว อย่าตำหนิกันเลยทำใจไม่ได้เนี่ย ก็แอบรู้แหละว่าตัวเองทำตัวไม่น่ารักอะไรบางอย่างแต่อย่าตำหนินะ ทำใจไม่ได้เนาะ เป็นคนขี้อ่อนไหวหรือเปล่า คนคนนี้แบบ อย่าว่าฉันเลย อย่าตำหนิฉันเลยอะไรอย่างงี้ โอ้ คืนดีกันนะ เห็นปะ ต้องมีประเด็นจริงๆอะ ไม่งั้นคงไม่บอกหรอกคืนดีกันนะเนี่ย ไพ่ข้อความยังออกมาเลยว่าแบบ คืนดีกันนะ จะมางอนนะเนี่ย เลิกเกเรแล้วนะ อะไรที่ทำตัวไม่น่ารักก็เลิกแล้วอะไรแล้วนะ เธอกลับมาเถอะ ดีกันได้ไหม มันยังไม่จบเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่า รักของเรามันคงจบแล้วมั้ง ไปต่อไม่ได้แล้วมั้ง ไม่ มันยังไม่จบ เขาบอก มันยังไม่จบนะเธอ คุณใจร้ายจัง เขาเองเขาก็อยากจะแบบมีอารมณ์งอนๆคุณเหมือนกันนะ รู้สึกว่าคุณใจร้าย คุณอาจจะนิ่งกับเขาไหม หรืออารมณ์ประมาณว่า จบก็จบไปก็ไปอะไรประมาณเนี้ย เอ๊ะ ทำไมง้อฉันเลยเหรอ อะไรประมาณนี้ ก็อาจจะคิดเนาะ คุณใจร้ายจังเนี่ย อยากให้คุณเห็นคุณค่าในตัวฉัน เห็นปะ เขาอยากให้คุณเห็นค่านะ อยากให้คุณแบบว่า เฮ้ย ง้อเขาสักหน่อย อะไรเขาสักหน่อย หรือว่าแบบ เนี่ย เขาคงอยากรู้ว่าคุณน่ะ เห็นคุณค่าในตัวเขาหรือเปล่า เนาะ อยากชัดเจนแล้วเนี่ย ในกรณีถ้าไม่มี สถานะก็อยากชัดเจนให้กับคุณแล้วนะ อยากมีแล้ว แต่ถ้ามีสถานะแล้วก็อยากทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้น ว่าคุณเป็นตัวจริง คุณเป็นคนที่ใช่แหละ คุณเป็นแฟนเขาอะไรอย่างงี้ นิสัยไม่ดีเองแก้ไม่หายเนี่ย ก็รู้นะ เขาอยากจะบอกเขารู้แหละว่าเขานิสัยไม่ดีเอง ไม่น่ารักเอง แต่มันแก้ไม่หายสักที รู้ตัวไม่ใช่ไม่รู้ รู้ <chuckles> รู้ แต่แบบ ก็ไม่รู้จะทำไงกับตัวเองเหมือนกัน <chuckles> เนาะ เป็นคนไม่น่ารัก เป็นคนแบบ นิสัยไม่ดีเอง <chuckles> แล้วเรามาดูนะว่า ถ้าอยากแนะนำอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้บ้าง เขาอยากแนะนำอะไรกับคุณ คนที่เลือกกองนี้บ้างคะเนี่ย <gasps> ยอม เอายอมมากขึ้นนะ อะไรก็แล้วแต่ละยอมเธอ นะจ๊ะ ยอมแล้วอะไรประมาณนี้ ก่อนหน้านี้อาจจะดื้อปะดื้อ ไม่ค่อยยอมใคร แต่ก็เป็นคุณนี่จะยอมละ เอาสิ เนาะ ยอมคุณให้คุณคนเดียว ยอมเธอคนเดียว <chuckles> โอเคไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรไพ่อยากบอกว่าเขาจะเข้ามายอมคุณมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้เนาะ คุณและเขาอาจจะมีกรรมเวรร่วมกันมาแหละมีคู่กรรมบางอย่างแต่คู่กรรมไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปนะก็มีทั้งดีและไม่ดีแล้วคู่กรรมก็สามารถพัฒนาเป็นคู่ที่เป็นคู่บุญกันได้ถ้าทำดีด้วยกันเยอะๆเนาะ แล้วความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นอะไรที่ราบรื่นมากขึ้น มันจะไม่สะดุดเนาะหรือว่าไม่มีอะไรที่มันแบบ เป็นอย่างเมื่อก่อนนะคือมันจะดีมากขึ้นอุปสรรคมันจะน้อยลง แล้วถ้าถามว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ไหมจริงๆเขาก็เป็นคนที่ใช่คนหนึ่งของคุณนะอะไรนะเนาะ เนี่ยมันน่าจะมีการแบบไปดูหมอดูหรือเปล่าหรือว่ามันมีการเหมือนแบบอะคุณและเขาจริงๆอะมีเซนส์ด้วยกันทั้งคู่อะไรด้วยกันทั้งคู่เงี้ยแล้วต่างคนต่างก็น่าจะรู้แล้วว่าเราต่างเป็นคนที่ใช่ของกันและกันน่ะ ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาโรแมนติกมีความสุขด้วยกันมากขึ้นเนี่ยดูสิมันเป็นพรหมลิขิตนะ คุณและเขาจริงๆแล้วมันคือคู่กันนั่นแหละคู่พรหมลิขิตถึงแม้จะมีกรรมร่วมกันมาบ้างอะไรร่วมกันมาบ้างเนาะที่จะต้องมีแบบอุปสรรคอะไรร่วมกันมาบ้างแต่ก็เป็นคู่กันตอนนี้ เรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่อาจจะมีประเด็นกันหรืออะไรกันคือก็มีการตื่นรู้อะซึ่งกันและกันแล้วว่าบางทีก็เกิดจากความเอาแต่ใจของกันและกันนะอะไรนะแล้วก็รู้แล้วว่า เรากับเขาอะเป็นคู่ของโชคชะตาที่โชคชะตา นำมาให้อยู่ด้วยกันเพราะเหมือนเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอะแต่ว่าเหมือนมันตัดกันไม่ขาดระหว่างคุณและเขาเหมือนในใจลึกๆคุณและเขาต่างรู้ดีอะว่าแบบ เฮ้ยมันตัดกันไม่ขาดหรอก มันไปไหนจากกันไม่ได้หรอกนะมันก็ต้องอยู่ด้วยกันแหละอะไรด้วยกันแหละอะไรประมาณเนี้ย เนาะมันเป็นคู่ที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนำพามาให้เจอกันด้วยอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันในช่องนี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย